ผอ
ผอ
อู
อู ผู
ไม้
โท
ผู้ ดอ
ดอ ไอ
ใด
ใด
ผู้
ผู้
ใด ดอ
ดอ อี ดี
ตอ
ตอ
อ
อ ตอไม้เอกต่อ
ไม้ ผู้ใด
ใด
ดี
ต่อ
ต่อ สะกดคำต่อไปลูก จอ
จอ เอา เจา
ไม้
โทเจ้า
กอ
กอ ไม้ไต่คู้ ก็
ก็ หอ
หอ ไอ ไห
ไม้
โทให้
จอ
จอ เอา เจ้า
ไม้
โทเจ้า
ก็
ก็ให้เจ้า
ให้ ดอ
ดอ อี
ดี ตอ
ตอ
อ
อ ตอไม้เอกต่อ
ไม้ ต่อ ขอ
ขอ เอา
เขา ดี
ดี
ต่อ
ต่อ เขา
เก่งมากลูก ต่อไปลูก ขอ
ขอ
เอา
เอา เขา
ไม้
ไม้โทเข้า
เข้า ถอ
ถอ
อำ
อำ ถำ ไม้โทถ้ำ
เข้า
เข้าถ้ำ
หอ
หอ ไอไห ไม้โทให้
ดอ
ดอ อู ดู
ผอ
ผอ อา ผา
ให้
ให้
ดู
ผา
ขอ
ขอ เอาเขา ไม้โทเข้า
ปอ
ปอ อา ปา ไม้เอกป่า
เข้า
เข้าป่า
ป่า ถูกต้องลูก หอ
หอ
ไอ
ไอไห ไม้โทให้
ดอ
ดอ อู ดู
ผอ
ผอ ไอไผ
ไม้
โทไพ่
ไม้เอก
ไม้เอกไผ่
เข้าป่า ให้ดูไผ่ ลูก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว หอ
หอ
ไอ
ไอไห ไม้โทให้
จอ
จอ จอ
เอา
เอาเจ้า ไม้โทเจ้า
ให้
ให้
เจ้า อ
อ
เอา
เอา
เอา จอ
จอ
ไม้ม้วนลูก จอไอ
จอไอ ใจ
สอ
สอ ไอ ใส ไม้เอกใส่
เอา ใจ
ใจใส่
ถูกต้องลูก ตอ
ตอ อ ตอ ไม้เอกต่อ
ต่อ ผอ
ผอ อู ผู
ไม้
โทผู้
ผู้ ขอ
ขอ
ไอ
ไอไข
ไม้
เอกไข
ไม้โท
ไม้โทไข่
ไข่ ต่อผู้
ผู้
ไข่ ต่อไปลูก หอ
ไอไห
ไม้
โทให้
ให้ ดอ อีดี ดออีดี ให้ ดีดี สุดท้ายแล้ว จอ
จอ
เอา
เอาเจ้า ไม้เอก
จะ ตัวนี้ไม้โท
ไม้โทเจ้า
ขอ อี ขี ไม้
โท
ขี้ ฉอ อ
อ ฉอ ไม้เอก ไม้โทช่อ
เจ้า
เจ้า
ขี้
ช่อ
ช่อ ขอ
ขอ เอา
เอาเขา เจ้า
เจ้า
ขี้ ช่อ เขา
เขา
อ่ะ ต่อไปลูก ขอ
ขอ
เหมือนกันลูก เหมือนกันคำนี้เลย
ขอ
เอและอา สระ
ขอ เอ ขี
ขอเอาเขา
เอา
กอ
ไม้ไต่คู
ก็
ก็เขา
เขา ก็
ก็
อ
อ
อ เอและอาคือสระเอาลูก
อ เอ เอ
อ่ะ ไม่ใช่ลูก อ เอาเอา
เอา
ขอ
ขอ
มีเพื่อนด้วย มีเพื่อนด้วย ขอ อือ
อือ ขือ ไม้เอก ขือ
คือ เอา คือ สอ
ไอใส
ไม้
ไม้เอกใส
ใส่ จอ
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 เอและอาคือสระ เอและอาคือสระนะลูก เอและอาคือสระเอา จอ
จอ
เอา
เจ้า
ไม้
ไม้โท เจ้า
เจ้า ก็เขา
ก็
อ่านตามครูดู เขา ก็
ก็
เอา คือ ใส่
ใส่เจ้า
เก่งมาก